ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V+ คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V+ คอลลาเจน พิเศษสุดกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม V+ คอลลาเจน 3 กล่อง ราคาปกติ 990 บาท ลดเหลือ 600 บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรี สั่งซื้อได้ทาง 094-953-5154 หรือสแกน QR Code
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราในรายการ The Sixth สัมผัสที่ 6 ครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเห็นผีทั้งกายหยาบและกายละเอียดครับเห็นจะจะเห็นเน้นๆนะครับใครอยากฟังเรื่องผีต้องมากองกันที่หน้าจอตรงนี้เลยครับ
บอกเลยนะครับว่าพี่ผู้ชายคนนี้ครับเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งครับ
ครับ
ที่ใช้ชีวิตทำงานปกติเนี่ยแหละเหมือนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับผมและยังช่วยเหลือสังคมในการไปเป็นจิตอาสามูลนิธิปอเต็กตึงด้วยและที่พิเศษที่เราพาเขามาวันนี้
อ่า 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 ครับ
เขาเคยรอดตายโดยการขอให้หลวงปู่ใต้ฮ่องกงเนี่ยช่วยเหลือเขาการเป็นจิตอาสาเนี่ยต้องเจออะไรบ้าง
อ่า
เห็นผียังไงบ้าง
ครับ
และที่เขารอดตายเนี่ยเป็นยังไง
ได้เลย
ครับผมเดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับผมพี่ตั๊กคนเห็นผีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ตั๊กสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
ไม่เจอนานเลยนะพี่
สวัสดีพี่ตั๊กครับ
นานมาก <laughs> โอ้ย
นับได้เลยก็กี่เดือนกี่ปีแล้ว ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับไม่
ไม่ถึงใช่ไหมล่ะ
ไม่ถึงหรอก
ถึงก็แค่ปีใหม่เอง
บอกเลยว่าไม่ได้เป็นแค่อาสาเดียว
ครับผม
พี่ตั๊กเป็นนักร้องด้วยเป็นอาสาอีกเห็นผีอีก
แน่นอน พี่ผมถามพี่ตั๊กหน่อยพี่ตั๊กเป็นไปยังไงมาไงมาเป็นอาสาสมัครพี่
แต่ LIVE สด
เราเห็นอุบัติเหตุเยอะ
ครับ
เราก็อยากช่วยแต่เราไม่สามารถไปช่วยได้หนึ่งเราไม่มีความรู้เผอิญว่ามีพี่ข้างบ้านเขาก็รู้จักทางหัวหน้า
ครับ
อะไรพี่ผมอยากทำอ่ะผมอยากเป็น ก็ตอนแรกเขาก็บอกเฮ้ยอยากเป็นใช่ไหม อย่าซ้อนท้ายพี่ไปเลย
จริงเหรอแล้วพี่ก็ได้ไป
จริง ก็ไปลองไปจริงๆมันไม่ใช่ว่า ไปปั๊บไปสมัครแล้วเรา จะได้เลยไม่ใช่นะเราต้องไป
จะได้เลย
อยู่ตรงนั้นไปเรียนรู้ไป คุกคีออกจุดจริงๆไม่ใช่ทำว่า ทำแค่ใส่ชุดเท่ๆแล้วก็เลิกไป
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าเราจะได้แบบ สวมชุดยูนิฟอร์มแล้วก็ได้ลงพื้นที่กับพวกพี่ๆเขาจริงจังเลย
สมัยก่อนคืออาสาจะเก็บศพได้ในต่างจังหวัดแต่ถ้าโซนกรุงเทพจะเป็นเจ้าหน้าที่อีก
ครับ
ครับ
อ๋อแล้วที่ว่าจุดเริ่มต้นของการมี sixth sense ของพี่ที่พี่เห็นผีเนี่ย มันเริ่มจากตรงไหนฮะ
ตอนนั้นน่าจะประมาณ 5-6 ขวบนะวันนั้นเป็นวันที่แบบฝนพรำๆมันเป็นหน้าฝนแล้วเราก็
ครับ
เล่นกับน้องสาว2 คนเล่นอยู่บนบ้านไม้อะไร
ครับ
สักพักหนึ่งเสียงฟ้าผ่าลงข้างบ้านเลยโอ้ ไอตอนที่เราตกใจอะเหมือนวิญญาณของเราอะมันลอยขึ้นนะครับ คือมันลอยขึ้นไป ประมาณ1 เมตรอะที่ผมหลุดออกไปคือเท้าผมเนี่ยแตะบนหัวละ
หึ
แตะบนหัวตัวเองอะ
แล้วเราเห็นตัวเองเหรอพี่
เห็นตัวเองอยู่กับที่แต่สักพักก็เหมือนแบบว่ามันดูดเรากลับมาปุ๊บสภาพเดิม
แล้วตอนที่เห็นตัวเองเราตกใจหนักไหมพี่
อยู่ๆเฮ้ย ทำไมเราอยู่ตรงนั้นวะอะไรเงี้ย
แบบเฮ้ยกูอยู่ข้างบนได้ไงวะเอาแล้วไปนั่งอยู่งั้น
มันลอยเราลอยขึ้นไปแบบฟึบ
โอ้
แล้วก็ปุ๊บกลับมาเหมือนเดิมครับ
นานไหมพี่การที่ตอนที่เราแบบหลุดออกมาแล้วเห็นตัวเองนั่งอยู่งั้นอะ
ประมาณ3 วิประมาณนั้นแล้วหลังจากนั้นมา
3 วิ
เป็นคนที่กลัวผีมาก
พี่ได้เป็นเล่าให้พ่อหรือแม่หรือญาติพี่น้องฟังไหมว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะฟ้าผ่าแล้วหนูเห็นตัวเองนั่งอยู่หนูลอยขึ้นมาเล่าไหมพี่
ไม่ได้เล่าเลยครับ
เอ้า
ที่นี่ที่เดียวนะที่เล่า
จริงเหรอพี่
<laughs> จริงครับคือเราไม่กล้าเล่าหนึ่งเพราะว่ามันเกิน
อ้าว ที่คนเราจะเชื่ออย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
เหนือคำบรรยาย
เดี๋ยวอาจจะบอกว่าเราแบบเอ้ย
ใช่ครับ เฮ้ยเราโกหกผู้ใหญ่หรือเปล่าว่าเราโกหกเขาหรือเปล่าว่าเราจิตหลุดขนาดนั้น
อ่า เข้าใจเข้าใจ
เอาจริงๆถ้าเป็นผม ผมเองก็คงไม่เล่าให้พ่อแม่ฟังหรอก
ครับ
ผมคงเก็บไว้พี่เองก็ไม่ได้คงเก็บไว้
คงโดนตีซ้ำอะ
คนโรตีซ้ำมาคงแบบเฮ้ยดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เรื่องพวกนี้ไม่เกิดกับตัวเองคุณไม่รู้หรอก
ใช่
พี่ตั๊กกลัวผีแล้วทำไมถึงอยากจะทำมาเป็นอาสา
ไหนๆมึงกลัวแล้วมึงทำยังไงให้มึงชินกับมันให้ได้เวลาเราเจอศพที่เราต้องไปเก็บครั้งแรกเราก็โอ้โห
อ่า
มันกลัวนะเขาจะตามเรากลับมาปะวะ
ฮะ
อ่า
เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นเต็มตัว
ครับ
ครับเฮ้ยเขาจะตามเรามาหรือเปล่าเขาจะมาอาฆาตอะไรเราหรือเปล่าเราก็คิด ต่างๆนานาทุกวันนี้ศพแรกที่ผมเก็บก็ยังจำได้
พี่ตั๊กพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าศพแรกวันนั้นเนี่ย
ครับผม
ที่ไหน เป็นยังไงเหตุการณ์วันนั้นคือยังไงบ้าง
ครับผม
ครับ
ตอนนั้นอยู่ที่สระบุรีอำเภอแก่งคอยแล้วก็มีรับแจ้งมาว่ามีเหตุว40ก็คืออุบัติเหตุทางรถยนต์
ฮะ ครับ
ครับ
เราก็ไปดูปั๊บพอไปถึงปั๊บสิ่งที่เราเห็นก็คือไอ้รถบรรทุกดินนะครับ มันคว่ำเอาดินทั้งคันมาทับรถเก๋งครับตรงนั้นจะมี3มูลนิธิมาช่วยกันหมดเลยครับการเอาออกก็คือใช้ ไอ้ รถแทรกเตอร์ที่ตักครับ
อ่าอ๋อ
ช้อนครับ พอช้อนดินช้อนปุ๊บแล้วก็ช้อนให้หลังคาเปิดถึงเอาออกมาได้ก็สิ้นใจแล้วครับ
คือ
แต่คนขับก็คือสามีของเขาน่าจะเสียชีวิตคาที่เพราะว่า มีเลือดมีอะไร
เต็มตัวเลย
เต็มหัวเลยครับใช่ครับ
ก็คือว่าเหมือนว่ารถบรรทุกพลิกคว่ำแล้วดินถล่มทับ ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ทั้งคันครับ
ทั้งคันเลยเหรอครับ เคสแรกที่เราไปเก็บนั้นอะยังไม่เจอ
ครับผม
และเห็นว่าเคสแรกที่พี่ตั๊กเห็นเนี่ยคือเคสของคุณยายอันนี้เป็นยังไงครับ
ครับผม พี่สาวของคุณตาครับ
ครับ
ครับ
คือเราก็สนิทกันผมจะสนิทกับ บรรดาญาติทุกคนคือเราไปกินข้าวบ้านไหนก็ได้คือบ้านนอกเราอะเนาะ
ครับ
ครับ
เดินเข้าบ้านหลังนึงเราก็สนิทสนมกันกับยายคนนี้ซึ่งเราก็อยู่กับยายแท้ๆเราที่บ้าน
ครับ ครับ
ก็เหมือนเราไปเล่นกับเขาทุกวันโดดเรียนก็ไปอยู่กับยายยายก็จะจ้างบอกเฮ้ย
อ่า
ปีนต้นหมากให้หน่อยเก็บหมากให้ยายหน่อยก็ได้บาทหนึ่ง2
ครับ
บาท
ครับ
บางทีก็ได้5 บาทโอ้5 บาทนี่ดีใจเลยนะ
5 บาทนี่เยอะนะ
เยอะนะ
สมัยนั้นคือแบบสุด
อืม
ก็ยายเนี่ยให้น้าสาวเนี่ยไปดูแลให้ครอบครัวเนี่ยก็ไปช่วยดูแลเพราะยายแก่ๆแล้ว
ครับ
จนวันหนึ่งเนี่ยยายแก เสีย
อืมคุณยาย
คุณยายคือพี่สาวของคุณตา
ที่พี่อยู่ประจำ ครับ
ก็เสียแล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรก็คือ ก็ยังเล่นสนุกเล่นซนไปดูบ้างไปยืนดูเขาอาบน้ำศพ
อืม อืม
ครับ
อ๋อก็ทำอย่างนี้เขาอาบเขาเอา สบู่มาถูมาอะไรแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ มัดตาสังแล้วก็ห่อ ผ้าขาวชาวบ้านก็ไปตอกโลงก็โลงก็คือบางทีก็เอาไม้ฝาบ้านนะครับ
ครับ
คอ
อืมคืนต่างจังหวัดเนาะใช่ไหม
ใช่ครับเอาฝาบ้านมาทำมาตอกมาช่วยกันทำผมเองก็ไม่ค่อยได้อยู่ในงานศพเท่าไหร่
สมัยนั้น
ครับ
ครับ
บางทีก็มากินข้าวเสร็จก็ ไปเล่นโซนข้างนอกก็ไปขี่จักรยานเที่ยว
อ่า
ตามภาษาเด็กตอนนั้น
ตามภาษาเด็กจนวันเผาผมก็ไม่อยู่
ครับ
อ่า
ผมไปเล่นโซน อีกหมู่บ้านหนึ่งไปกับพี่ชายเขาก็ด่าไปไหนมาไปเล่นที่ไหนมาทำไมไม่อยู่เผายาย
อืม
เดี๋ยวมันก็โดนผียายหลอกหรอกเขาก็คุยกันแบบเนี้ยขู่เราอะนะ
อืม ครับ
ผ่านไป2 วัน 3 วัน วันที่3คืนที่3นี่แหละนั่งดูโทรทัศน์อยู่2 คนกับยายแท้
ครับ
อ่า
ๆเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นทีวีที่แบบแต๊ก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 
ทีวีหลังหลังแบบเก่าๆใหญ่ๆตูดใหญ่ๆเลย
แต่เป็นสีแล้วนะแต่เป็นสีแล้ว
อ่าอ๋อเป็นสีแล้วใช่ไหมตอนนั้นอ๋อโอเค
เป็นสีแล้วเป็นสีแล้วแต่มัน ยังแบบ
เดี๋ยวต้องใช้หมุนตรงนั้นอยู่
แล้วชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็พอตกดึกปั๊บรายการก็เริ่มหายไปยายก็เฮ้ยง่วงนอนขอเข้าไปนอนก่อนมุดมุ้งไปยายนอน ถ้าเราหันหน้าเข้าไปยายก็จะนอนขวามือ
ครับ
ครับครับ
พี่ก็ลงไปนอนปุ๊บตอนแรกก็หันหน้าไปหายายยายแกก็หันหน้า ไปอีกทางหนึ่ง
ฮะ
ไปทิศทางเดียวกัน
ครับ
ครับ
ร้อน หัน มาทางขวามือ ของพี่นะ
ครับ
สะดุ้งสิครับ
ทำไมอะพี่
เราเจอเงาอ่ะ มันเป็นเงาของมนุษย์เป็นเงาเหมือนคนทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นรูปร่างเหมือนคนเลยมีหัวมีแขนมีขาเพียงแต่ไอ้เงาดำๆเนี่ยเราสามารถมอง
ทะลุ
ทะลุผ่านมันได้
อ๋อ
นั่นก็คือว่าเขานอนอยู่ข้างๆเราตอนที่เราเห็น
อยู่ข้างๆเลยครับ คิดดูความร้อนขนาดไหนอ่ะ ผ้าห่มอ่ะ ห่มปุ๊บ <laughs> กั้นใจจนแบบกลัวจนมันสุดที่จะกลัวแล้วก็
อ่า
หลับไป
แล้วก็หลับไปเลย
เลยตื่นเช้ามาก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะยังกลัวอยู่ไง
อ่าพี่ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย
ยังครับผ่านไปอีก 2-3 วันแล้วเล่าให้น้าฟังโอ้หัวเราะทั้งบ้านเลยครับนะสมน้ำหน้ามึงไม่ยอมไม่เผาใหญ่
แล้วหลังจากที่เจอมาคือแบบเจอบ่อยไหมทุกวันเนี่ย
มันก็เจอบ้างนะแต่ว่า มันเป็น แวบๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้มี story ที่แบบ
ครับ
เจอเหมือน ในหนังผี
ในหนัง
อ่า
มันอาจจะเห็นแวบ
เวลาเจอก็คือเห็นเป็นเงาดำๆเลยทุกเคสไหมฮะ
ๆครับผม แล้วแต่ครับ
แต่บางครั้งก็จะมาแบบเป็นตัวให้เราเห็นเลยเหรอ
อ๋อก็
มีครับ
มีเหรอพี่
มีอยู่
เห็นว่าเป็นกลางวันแสกๆมีไหม
<laughs> อันนี้เป็น ตอนนั้นเรียนจบปวชแล้วแต่ว่ายังทะเลถลายเล่นดนตรีกับเพื่อน
ครับ
เป็นตอนนั้นเป็นอาสายังไหม
เป็นอยู่ครับเป็นอยู่เป็นอยู่
เป็นแล้วเนาะโอเค
วันหนึ่งเมื่อโดนแม่ด่าบ่อยๆ
ครับ
คือทั้งแก๊งเลย4 คน เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะหางานหาการทำ
อืม
ตัดสินใจกับเพื่อนว่าเฮ้ย เดี๋ยวไปสมัครงานมาแถวๆนี้แหละนวนครแถวอะไรนั่นแหละครับก็รวมตัวกันมา4
ครับ
คนซ้อนมอไซค์กันมาเพื่อจะขี่มอไซค์เนี่ยเอามาจอดไว้ที่หนองแคแล้วก็นั่งรถทัวร์ไปต่อ
อ่า
อืม
เรามากัน 2-3 คนแล้วยังต้องไปรับที่คนที่หนองแคอีกคนหนึ่งคือคนที่4ช่วงที่ขับมาจากตัวเมืองสระบุรีแล้วก็ มีย้อนสอนบ้างนะย้อนสอนมาช่วงค่ายทหาร
ครับ
ครับ
พี่ก็ซ้อนท้ายเขาไป
ครับ
ก็หันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เดิน ก็ระยะห่างจากกำแพง ก็อยู่ประมาณ 3-4 เมตรแต่ห่างจากพี่ประมาณนี้ก็
ไม่ไกลมากนะ
ไม่ไกลมากครับห่างจากพี่ประมาณ
ประมาณอันนี้ได้ไหม
20 เมตรครับ
20 เมตร
ครับผมประมาณนี้ประมาณรถตู้เลยคันนู้นแหละฮะ
อ๋อ
เอาประมาณนู้นสายตาเราเห็นพอดี
เห็น
ชัดพอดี
สะกิดเพื่อนตบขาเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาว
อ่า
แล้วเราหันไปอีกทีนึงไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันเดินหายเข้าไปในกำแพงเลยพวบเลย
จริงป่ะพี่
กลางวันแปลกๆเลย
ทะลุเข้าไปเลย
คือมันอยู่ๆมันทะลุหายไปกับตาเลยครับ
แล้วตอนนั้นอาการพี่เป็นไง
ก็ต้องเหวอฮะเฮ้ย
ตกใจไหมพี่
ตอนแรกสะกิดเพื่อนให้มาดูเฮ้ยมึงรีบไป
อ่า
แต่เพื่อนไม่ได้หันมาตอนนั้นยังไม่หันมา
ไม่หัน
เราโคตรโชคดีเลยนะ
ครับผม
พี่ตั๊กโชคดีมากเลย เจอคนเดียว
เจอคนเดียวถ้าคนขับเจอด้วยอาจจะ
ตะเลิดปะคนนี้
ตะเลิดครับผม
โอ้โหกลางวันก็ไม่เว้น
ไม่เว้นคือตรงนั้นมัน เคยมีข่าวว่ามีอุบัติเหตุบ่อยครั้งซึ่งรถ บรรทุกมันจะเยอะนะครับตรงนั้น คือวิ่งมาก็อาจจะ มีอุบัติเหตุก็เหมือนน้องคนนี้เป็นพนักงานอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเสียชีวิต
อ๋อ พี่ตั๊กก็มารู้ทีหลังเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าน้องเป็นพนักงาน
แล้วก็รุ่นน้องผมก็เสียชีวิตตรงนั้นขี่มอไซค์แล้วก็ถูกรถ18 ล้อ ตบ เสียชีวิต
เคยมีไหมแบบคนตายอยู่ณตอนนั้นแล้วเจอณตอนนั้นเลย
ไปงานศพพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นมือกีตาร์เขาก็เป็นมือกีตาร์ที่แบบ
ครับ
มีชื่อเสียงด้วยแต่ว่าไม่ขอเปิดเผยดี
อืม ครับ
ครับ
กว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยเดินออกมาจากไอ้ตรงหน้างานศพ
ครับ
แล้วก็ถือไม้เท้าอยู่ แล้วก็เหมือนแบบพยายามจะคุยกับลูกเขาเลยไขปริศนาว่าอ๋อคุณแม่ของพี่คนเนี้ยเขามีหนังสือของเขาเขาชอบอ่านหนังสือ
อ่า
เอาหนังสือให้เขาด้วยพี่ก็เลยโทรไปบอกพี่เขาว่าพี่เอาเล่าเหตุการณ์ที่ว่าเราเป็นอย่างนี้เฮ้ยใช่ว่ะลืมเอาหนังสือไปให้ สิ่งที่คนแก่เขาชอบอ่าน
แล้วเคสของโค้งยายปุ๊กยายปุ๊กอันนี้คือยังไงครับ
อ่า วันนั้นรับงานทำบล็อกสกรีนผ้ายันให้กับทางวัด
อืมพี่ทักษ์ก็ทำหลายอย่างเหมือนกันนะ
หลายอย่างหลายอย่างแล้วก็
นี่ฟังมาเรื่อยนี่คือหลายอย่างมากเลยนะ
<laughs> แล้วกลางคืนเนี่ยต้องเล่นดนตรี
เฮ้ย
อ่า
ยังติดว่าเล่นร้านนี้ประมาณ2 ทุ่ม
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้งานก็เร่งก็เลยไปรับเพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนมาช่วยกูหน่อย
ครับ
ครับ
มึงมาช่วยกูสกรีนหน่อย พอก็ช่วงเย็นปั๊บเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวไปเล่นดนตรีวันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นมันเป็นโค้งเงี้ยฮะ
ฮะ
คือที่มาที่ไปของโค้งยายปุ๊กก็คือว่ายายปุ๊กเนี่ยไม่ยอมแบ่งที่ตรงนี้ให้เขาทำถนนตัดผ่านเพื่อเป็นเส้นตรง
อ๋อ
มันก็เลยต้องโค้งไงครับ
อ๋อ อ๋อโค้งหลบที่เขา
แล้วมันเป็นดงตาลอ่ะอีกประมาณ100 กว่าเมตรเนี่ยมันจะมีวัดอยู่ข้างหน้า
ครับ
ไอ้ก่อนถึงวัดจะมีป้ายไอ้รับทำป้ายรับเขียนป้าย
อืม
ไอ้เราก็หันขวาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ผมยาวเนี่ยประมาณ ปะบ่า
ครับ
อืม
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีน ประมาณเนี้ย
ขาสั้น
เขาก็ก้มหน้าลงมาหน่อยหนึ่งไม่ใช่ว่าก้มเยอะนะครับก้มมานิดๆไอ้เราคิดในใจใครมายืนรอผัวค่ำคืนตรงนี้
ฮะ เออ
เพราะหนึ่งเราคิดว่า
เปรี่ยวชิบเป่งเลยนะ
ทำไมถึงมายืนรอผัวเพราะว่ามันอยู่หน้าร้านป้าย
ครับอ๋อ
อ๋อ
คือใจเราคิดว่าเฮ้ยคน
อ่า
มารออย่างงี้เปล่า
มารอแฟนหรือมารอเพื่อนมารออะไรเปล่าตรงนั้นมันเป็นหน้าบ้านเขาอะ
อ่า ครับ
อืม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 
เราก็คิดอย่างนั้นแต่ในสิ่งที่ เรามองลงมาข้างล่าง ตั้งแต่ตรงนี้ลงไปไม่
ไม่มีขา
มีขาครับเหมือนเขาลอยอยู่อย่างนั้นนะครับ
อ่าคือว่าเอาง่ายๆพี่เห็นแค่เข่า
ครับ
แล้วก็ดำไปเลย
ขึ้นมาหมด
ใช่
พี่ไม่คิดว่ามันอาจจะมีอะไรบังขาเขาหรอ
ใช่
มันเป็นโล่งๆฮะ
อืมอืม
มันหาอะไรมันไม่มีอะไรบังอ่ะแน่นอนครับ
เอาหน้าบ้าน
ใช่ครับ หน้าบ้านเขาเลย
ก็คือ ก็คือพี่ขับรถผ่านเลยใช่ไหมพี่หรือว่ายังไง
ก็ผ่านไปเลยครับแต่เพื่อนไม่เห็นเพื่อนบอกกูไม่เห็นนะเว้ยกูไม่เห็น มันก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
มึงต้องเห็นดิก็กูเห็นอยู่เนี่ยมันก็เถียงกันอ่ะ
แล้วสรุปพี่ตั๊กได้ไปย้อนกลับไปถามหรือหาประวัติเขาไหมว่าคนนี้เขาคือใคร
ผู้หญิงคนเนี้ยเขาถูกรถแหกโค้งมาเหยียบตาย หน้าร้านป้ายพอดีเลยครับ
หน้าร้านป้ายพอดี
มาไปด้วย
ใช่ครับ
ขาเขาเลยหาย ใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเหยียบส่วนไหนก็ไม่ได้สืบดูแต่ส่วนใหญ่ก็คือที่เจอคือไม่ค่อยมีขา
ครับ
แล้วงานใหญ่ของมูลนิธินี่คืออะไรบ้างครับพี่
งานให
คือที่สำคัญจริงๆ
ญ่ของมูลนิธิมีอยู่2งาน
จริงๆเลย ครับ
ทิ้งกระจาดทิ้งกระจาดเนี่ยหมายถึงว่าเอาข้าวของเครื่องใช้อาหาร อาหารข้าวสาร
อ่า
ไปแจกให้กับประชาชน
อ๋อ
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบโหงานใหญ่มากคนก็จะมาเป็นหมื่นๆคนอะไรเงี้ย
อันนี้คืองานใหญ่ที่หนึ่งแล้ว
ครับผม
ที่หนึ่งนะครับ
ร้านที่สองเนี่ย
อันที่2นี่ งานล้างป่าช้า
เคยเห็นที่ว่าไปขุดอะไรใช่ป่ะพี่
ใช่
อ๋อขุดเอากระดูกอะไรป่ะ
ใช่ครับเอากระดูกขึ้นมาพอขุดมาปั๊บเนี่ย ต้องทำความสะอาดกระดูกอีก
ครับ
เศษเนื้อที่ติดตามเนี่ยก็ต้องเอามีดมาเฉือนออก
อื้อหือ
เฉือนออกให้หมดเลยครับให้เหลือแต่กระดูกจริงครับ
อื้อหือ
จะไม่มีชิ้นเนื้อเลย
พอหลังจากนั้นคือเขาทำแล้วเขาเอาไปไว้ไหนครับพวกกระดูกอะไรพี่หรือ
ก็เผาครับ
อ๋อเผา
ทำการฌาปนกิจ
แล้วในตอนที่เราไปทำพิธีเนี่ยเคยเจอไหมพี่
มันเคยเจอแต่ว่าตอนที่ว่าจะไปทิ้งกระจาดอยู่ช่วงหนึ่งที่จากสระบุรีนะ
ครับ
คือตอนนั้นพี่ก็นัดกันกับทางหัวหน้าจุด
อ่าครับ
ก็มีรถประมาณ 3-4 คันหรือ5 คันจำไม่ได้ละ
ครับ
ผมก็นั่งไปกระบะอีกคันหนึ่ง
ครับ
อ่า
ก็รวมตัวกันที่แก่งคอย ก็รวมกันได้ 4-5 คันละ
ครับ
ทีนี้มันยังขาดอีกคนหนึ่งก็เลยตัดสินใจมาจอดรถรออยู่ที่ก่อนถึงตัวเมืองสระบุรี
ครับ
ครับ
พี่ก็ขับมาปุ๊บส่วนใหญ่จะเป็นกระบะซึ่งไม่มีหลังคา
อ่าครับ
อืม
หมายถึงว่าแครี่บอยที่ว่าคุมข้างหลังใช่
ข้างหลังยุคก่อนเนาะอ่า
พอพี่ก็ขับเข้ามาปุ๊บผ่านหน้าปั๊มผมก็เห็นคนนั่งอยู่ตรงแคปประมาณ3 คน
โอ้เหรอ
นั่งอยู่ในรถเลยเหรอพี่
ในรถเลยครับนั่งอยู่เฮ้ยคนนี้ใส่เสื้อสีชมพูนะคนนี้ผู้ชายนะหัวล้านนะคนนี้นั่งอยู่ผอมๆนะ ก็นั่ง3 คนสักพักเขาก็เลยปั๊มไปนิดนึงเขาก็จอดชิดซ้ายแล้วก็เดินมาเอ้าไปกันครบหรือยังเราก็เลยถามเจ๊เอาแล้วคนในรถไม่เอาลงมาด้วยอ่ะเจ๊นี่บอกว่าไอ้บ้ากูมากับผัว2 คน เราก็เฮ้ยผมไม่เชื่อคือหนึ่งเราเห็นด้วย
กับตา
ได้
กับตาเลยว่า
เลย
เจ๊มาโกหกผม มึงไม่เชื่อไปดูดิ
พี่เดินไปดู
เดินไปดู
ไม่เจอ
ไม่เจอเอาแล้ว
อันนี้คือกำลังจะไปล้างป่าช้ากัน
กำลังจะไปงานทิ้งกระจาด
กลับไปที่กระจาด
ครับผม คือมันเป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งที่ว่าจริงๆแล้วประวัติมันมีในการทิ้งกระจาดแต่ว่าผมเองก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่า
อ่า
เหมือนเป็นการทำบุญให้กับ ผู้ผีวิญญาณที่ อยู่ในนรก
อ่า
คือจะทำให้แก่คนเดียวไม่ได้ก็เลยต้องทำให้หลายๆรวมทีเดียวคือเป็นการทิ้งกระจาดครั้งใหญ่
รวม
อันนี้ผมถามถึงส่วนของที่เราเอาไปแจกให้กับคนนี้ก็คือเราเหมือนเราก็เปิดใครอยากจะมาร่วมทำบุญช่วยอะไรก็มาด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหม
ส่วนใหญ่แล้วทางมูลนิธิเขาจะมีจัดตั้ง ว่ามีการขายข้าวสาร
กองทุน อ๋อครับ
ขายข้าวสารใครจะซื้อเป็นกระสอบ
ครับ
ใครจะซื้อเป็นถุงใครจะซื้อเป็นซื้อเป็นชุดนี้ชุดนี้พอคนที่มาร่วมบุญกันนะรวมกันในแต่ละปีครับมันก็ได้ของเยอะ
ครับ เยอะมาก
เยอะเขาก็มาจัดแบ่ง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 แบ่งเป็นชุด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 
อืม
ครับ
นะครับคนที่มารับก็ต้องเอาบัตรประชาชนมาด้วยมา
อ๋อมาเหมือน
ครับเพราะการเวียนแต่มัน
อืม
อ๋อ
ห้ามไม่ได้ครับ
ใช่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 
บางทีของไม่หมดก็ให้เขาอีกได้ครับ
ครับ อืมอันนี้คืองาน
อืม
ทิ้งกระจาด
เทคทิ้งกระจาด
แล้วงานล้างป่าช้านี่เจอไหมพี่เจอแบบไหน
ก็คือคนที่เฝ้าป่าช้าในทาง
คือ
มูลนิธินะเขาจ้างคนพื้นที่
อ๋อมาเฝ้า
ให้มาเฝ้ามาดูแลอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาก็พูดว่าโอ้โหตอนกลางคืนเนี่ยคน เต็มเลยยืนอยู่ตรงหลุมตรงอะไรเงี้ยคือมาเต็มเลยมาทุกรูปแบบเลย
อ๋อคือคนที่เป็นศพ
ใช่ครับก็ไม่ใช่คนนะ
นั้นนะ อ๋อเขามาทำอะไรกันนะพี่เยอะขนาดนั้น
มาดูคอนเสิร์ตมั้งฮะ
โอ้โหเจอจังๆอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ก็อันนี้คือเรื่องเล่าจากทีมงานตรงนั้นครับ
ถือว่า เจอหนักหน่วงเหมือนกันนะ
มันกลายเป็นชินฮะ
ชินในการเห็นไปแล้ว
ชินในการที่ว่าเราอยู่กับสุสานอะไรเงี้ยคือเราไปบางทีเราไปบ่อยเราไปร่วมกิจกรรมอะไร
อ่าอ่า
อืมมันชินมันชินมันเห็นจนชิน
บ่อยร่วมบุญอะไรบ่อย
อืม
ใช่ครับ
เห็นว่ายังไม่หมดยังแค่นี้
ยังครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
เหตุการณ์ที่พี่ไปเจอคืออะไร
ครับ
ด้วยความที่เราไปอยู่กับญาติ
ครับ
บ้านติดวัดระหว่างวัดกับกำแพงวัดมีแค่ถนน
ครับ
ขั้นคือตอนนั้นก็เล่นดนตรีก็เลิกประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละแต่ว่าบางทีก็มีไปสังสรรค์กับเพื่อนกับฝูงกับ
ครับ
ครับ
นักดนตรีรุ่นพี่อะไรแล้วก็คุยกันเพลินก็ล่อไปตีหนึ่งแล้วมั้งกลับคนเดียวอ่ะ
อ่
อืม
ขี่มอไซค์อ่ะ
า อ่า
ผ่านทุ่งนาผ่านอะไรทำมาคิดไปโอ้โหมันหลอนอ่ะ
มันจินตนาการคนเราจะชอบจินตนาการ
ความมืดไงความมืดทำให้คนเราก็เริ่มมีจิตใจที่แบบหลอน
ใช่มันหลอน แต่ค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่สลัว
ฟ้าสลัวสลัว
สลัวครับก็ขับกลับมาปุ๊บจน พอถึงบ้านปั๊บเนี่ย เราเปิดประตูโรงรถคือประตูโรงรถนั้นจะเป็นลักษณะ มีแค่ประตูเหล็กที่มันเขาเชื่อมเหมือนลูกกรงฮะ
อ่าครับ
อ่า
ลูกกรงเคยเห็นรถคอกไหมฮะ
อ่า
อ่าเคย
มันจะมีความห่างขนาดนั้นฮะ
โอ้ห่างเยอะมากนะ
คือแค่กัน รถ
อะไรใหญ่ผ่านพุ่งเข้ามา
ใช่ครับผมพอไปถึงพี่ก็จอดรถมอไซค์ดับเครื่อง
ครับ
ก็เปิดประตูมา เปิดด้านหนึ่ง จากนั้นมาก็หันมาจะเพื่อจะจูงมอไซค์เนี่ยเข้าไปเก็บ
ครับ
มองไปในกำแพงวัดต้องอธิบายกำแพงวัดก่อนกำแพงเนี่ยจะเป็นอิฐบล็อกนะที่ก่อขึ้นมานะครับสูงประมาณเนี้ยอิฐบล็อก
อ่าอ่า
แล้วหลังจากไปเนี่ยมันจะมีตะแกรง
เป็นตะแกรง
เป็นตะแกรงเหล็ก
ลวดสลับกัน
ครับ
ตะแกรงถักอะฮะด้านบนจะเป็นคานปูน
ครับครับ อืม
ทีนี้มันก็มองเห็นข้างในหมด
อ่าใช่พี่
แล้วก็มองไปปุ๊บมันเหมือนคนเขากำลังมาตากผ้าเพราะตรงนั้นมันมีราวตากผ้าที่ จะมีพระบางรูปท่านมาตากจีวรตากอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบลักษณะเชือกครับ
อ่า อ่า
อ่าเชือกแขวน
เป็นเชือกเอ็นใหญ่ๆอ่ะเท่านี้ครับคือขึงแล้วก็เอาผ้ามาตากก็ลักษณะเหมือนเขายืนตากผ้าเลยนะไอเรามองไป
อ่า
สิ่งที่เห็นก็คือเป็นผู้ชายแก่
ครับ
ผมนี่งอก หมดเลยนะแต่มัด
รวบผม
รวบผม เขาเนี่ยงอกหมดเลย
อืม
งอกหมดเลยพอเราหันไปปุ๊บเขาก็หันมามองเรา
อืม
eye contact กันเลย
คอนแทคเลยครับแต่ว่าห่างกันนะห่างกันประมาณ
อ่าอ่า
สัก10 กว่าเมตร
อ่า
อ่า
พอเขามองมาที่เราปั๊บ เขาทำไงรู้ไหมน้องตั๊ก
เขาทำไงพี่
เขาวิ่งมาเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยวิ่ง
เฮ้ย วิ่งมาใส่พี่เลยนะ
วิ่งมาตรงกำแพงแล้วก็หาย แค่นั้นไม่พอนะพอเขาหายจากจุดนั้น พี่เห็นเขาวิ่งอยู่บนคานข้างบนน่ะ
อือหือ
แล้วสักพักแม่งลอยหายไปในอากาศอ่ะ
หายไปเลย
หายไปเลยครับ
ก็คือจังหวะนั้นอาจจะแบบพอหันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเลย
เรา มันคืออะไรวะเนี่ย กูเจออีกแล้วอ่ะ